มาพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นเนี่ย นะ ไปน้ำแข็งไว้อะ ยังเหนียวดีอยู่ สวัสดีจ้า พี่น้อง มา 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 ตำสะใบายนาง บ่แม่นตำดอก อันเฮ็ดเป็นแบบว่ายำน้ำปลาร้า เนี่ย ไปได้สะใบายนางมาเมื่อคืน สดกันคำแรก ข้าวปุ้น ว่า ต้มกินบ่หมด บ่หมด มาพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นแหม นะ ไปน้ำแข็งไว้ ยังเหนียวดีอยู่ ซดเอา ตอนใหญ่ๆ มื้อนี้ น้ำตาแตก แซ่บคักพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ เจอกันในคลิปหน้าจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ